ด่วนอัปเดตสภาพอากาศวันนี้ทั่วไทย ประจำวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 สำหรับสภาพอากาศในวันนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย รายละเอียดมีดังนี้ครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ และจังหวัดตาก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และจังหวัดมุกดาหาร ส่วนภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และจังหวัดราชบุรี ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และจังหวัดนราธิวาส